สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ
สวัสดีครับปิงครับผม
ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในงาน Sig Sauer Demo Day 2025 นะคะ ซึ่งทางบริษัท Sig Sauer ในประเทศสหรัฐอเมริกา เขาส่งคนมาสาธิตการใช้งานปืน SIG แล้วก็วันนี้เราจะได้ร่วมทดสอบการใช้ปืนด้วยค่ะ มีปืนหลายแบบมากเลยคุณปิงที่น่าสนใจนะคะ
ครับ
มีอะไรบ้าง
ก็วันนี้ตัวเด็ดๆนะครับก็จะมี Sig Sauer MCX Spear นะครับที่เป็นขนาด 762 แล้วก็ Sig Sauer LMG นะครับที่เป็นปืนกลเบาที่ป้อนกระสุนโดยสายพานนะครับ
อันเนี้ยน่าสนใจอยากลองยิงมากๆเลย คือไม่มีโอกาสได้ยิงแน่ๆนะคะ ถ้าไม่ได้มางานนี้ รวมถึงในงานนี้เขาก็จะมีปืนสั้นนะคะ พวก M17 M18 นะคะ มาให้ได้ลองทดสอบด้วย แล้วก็จะมีกล้อง Red Dot นะคะ ของทาง SIG เองรวมถึงกระสุนนะคะ มาให้เราชมกัน
ก็เรียกได้ว่าครบทุก line up product line ของ SIG เลยนะครับวันนี้ก็ได้มาลองทุกอย่างนะครับที่ Sig Sauer ในเมืองไทยมีนะครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณบริษัท ฟิกเทค นะคะ ที่เป็นตัวแทน Sig Sauer ในประเทศไทยนะคะ ที่จัดงานนี้ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันค่ะ
ไปครับ
Anyone from Isan? Isan? Okay, my friend.
มาครับทุกคนเดี๋ยวผมมาให้ดูชุด line up แรกนะครับตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยก็คือทาง SIG เนี่ยจะมี Upper MCX แบบนี้นะครับที่สามารถสลับลำกล้องเป็นขนาดกระสุนต่างๆได้ซึ่งแพลตฟอร์มเนี่ยรองรับกระสุนขนาด 5.56 นะฮะ 76239 แล้วก็ 300 Blackout ก็คือเป็นขนาดกระสุนที่นิยมกันในโลกตอนนี้นะครับแต่ที่น่าสนใจเนี่ยคือเราสามารถนำชุด Upper ตัวเนี่ยประกบเข้ากับ Lower ของ AR15 หรือ M16 A1 A2 ที่อยู่ในบ้านเราได้แล้วก็เปลี่ยนชุดบนเนี่ยเป็น MCX ได้คือมันจะเปลี่ยนระบบปืนไปหมดเลยนะฮะทำให้ปืนยุคเก่าที่หน่วยงานเราใช้อยู่เนี่ยปรับเปลี่ยนมาเป็นปืนระบบก้านกระทุ้งนะครับซึ่งมีความทนทานและสะอาดมากนะครับเนี่ยให้ดูนะครับทุกคน ก็ระบบลูกเลื่อนของ MCX นะครับก็จะเป็นก้านกระทุ้งแล้วไม่ได้มีแก๊สคีย์นะครับจะมีก้านกระทุ้งตรงนี้เป็นการผลักลูกเลื่อนไปนะครับน่าสนใจนะครับ อันนี้ทาง SIG ก็เอามาโชว์ครับเป็น lower ของตัว MCX นะครับเบามากทุกคน แล้วก็ได้ข่าวว่าเขาปรับปรุงเรื่องไกแล้วด้วยนะ ไกเนี่ยถือว่าโอเคเลย นี่ทุกคน อันนี้ตัว LT ก็ถือว่าเป็นตัวที่น้ำหนักเบาลงนะครับตัว LT หลายๆคนถามว่าเฮ้ย LT ดูยังไงนะฮะจุดหลักๆเลยดูให้ดูตรงนี้นะเป็นตัว bolt catch ก็สามารถเป็น ambi bolt catch ได้แล้วนะฮะ
คือจะไม่เหมือน MCX ที่เห็นในบ้านเรานะคะ ตอนนี้
ใช่ครับ แล้วก็เวลากดโบมันกดง่ายมากเลย กดแบบนี้เลยนะฮะเนี่ยแล้วเขาจะมีการกัดช่วง upper นิดนึงให้มันมีน้ำหนักเบาขึ้นนะครับคือกระบอกเนี้ยลำ 14.5 นะ แต่น้ำหนักเบามากมี suppressor ด้วย ถือว่าน้ำหนักโอเคมากนะฮะ ขอลองน้ำหนักตัว 11.5 บ้างนะฮะ
คือมัน lightweight มากขึ้นเนาะคุณปิง
เบามาก
LT นี่มาจากคำว่า
ใช่ใช่ฮะ
lightweight นะทุกคน
ใช่ก็คือปกติปืนที่ใส่ suppressor จริงๆแบบนี้มันจะมีน้ำหนักสูงนะทุกคนอันนี้ก็เป็น suppressor ของทาง SIG เขาเองนะครับขนาด 556 เห็นไหมฮะ น้ำหนักรวมตัวซูมเนี่ยถือว่าผมว่าประมาณ4โลนิดๆเนาะ ไม่ได้หนักมาก ก็ดีใจกับหน่วยงานในไทยนะที่จะมีโอกาสได้ใช้ปืนพวกนี้นะครับ ประสิทธิภาพสูงมากทุกคน
ก็ขาดไม่ได้นะทุกคนคือในประเทศไทยนะคะ ปืนสั้นของแบรนด์ Sig Sauer ก็ได้รับความนิยมมากนะคะ ที่นำมาโชว์ในงานวันนี้ก็คือจะเป็นปืนที่ถูกเข้าประจำการในหน่วยงานของประเทศไทยไปแล้วนะคะ ทั้ง SIG M17 SIG M18 นะคะ M17 ก็คือตัว full size M18 เนี่ยก็คือตัว Compact เนาะและที่สำคัญนะคะ ปืนสั้นของ SIG อะโมชอบมากเลย คือมันสามารถที่จะสลับโครงล่างนะคะ รวมถึงชุดสไลด์อันเนี้ยสลับไปสลับมาได้หมดเลย เพราะว่าส่วนประกอบสำคัญมันก็คือตัวของ FCU นะคะ ซึ่งก็เหมาะกับการใช้ในหน่วยงานราชการมากๆเลย เพราะว่าคือเราใช้งานกันหนักมากเนาะ บางทีมันมีชิ้นส่วนที่ชำรุดเสียหายเนี่ย เราก็เลือกที่จะเปลี่ยนชิ้นส่วนแค่บางชิ้นได้นะคะ ก็คือมัน service ง่ายนั่นเอง อันนี้นะคะก็คือเป็นตัว suppressor ที่ใช้กับตัวลูกเก้านะคะ ก็อยากลองมากๆเลยไม่รู้เขาจะมีให้เราลองไหมว่ายิง sup แล้วแบบเสียงมันจะเป็นยังไง และไฮไลท์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยทุกคนก็คือตัวของ Spear กับตัว LMG นะคะ
ครับ
ซึ่งขอเกริ่นก่อนนะว่า 2 ตัวนี้มันถูกพัฒนาขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่าทางกองทัพสหรัฐเนี่ยเขาต้องการที่จะหาปืนเข้าประจำการใหม่คุณปิงก็เริ่มจากตัวไรเฟิลก่อนนะคะ ก็คือเขาพัฒนาตัว Spear ออกมาในการประมูลเนาะ
ครับผม อันนี้ก็แพลตฟอร์มเหมือน เอาจริงๆก็ถ้ามองง่ายๆก็ประมาณว่า AR10 ละกันทุกคนก็เป็นแพลตฟอร์มที่ยิงลูก
ค่ะ
762 นะครับ ขนาดใหญ่นะฮะ ซึ่งที่อเมริกาเนี่ยก็จะมีลูก 6.8 ด้วยนะครับ แล้วก็มี 6.5 ขีดมด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแบบอารมณ์แบบ Battle Rifle นะคุณโม สามารถยิงระยะวางผลได้ประมาณ 600 เมตรนะครับ
ถูกต้องค่ะ อันนี้ก็อยู่ในลำกล้อง 13.5 นิ้ว คือขนาดนี้พอที่แบบมันจะ carry ได้เลยเนาะ
ให้ ดูช่วง lower นิดนึงทุกคน ก็เหมือน MCX เลยมี Ambi นะครับ Bolt Catch มีปุ่มปลดแม็กซ้ายขวานะครับ Ambi Selector นะครับ มี Forward Assist ด้วย คือเป็นแพลตฟอร์มที่แบบเข้าใจง่าย
ใช่
ใช้งานง่ายนะครับ
น่าใช้และน่ายิงมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งกันก่อน ตัวนี้นะทุกคนเป็นตัวที่เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปี 2022 นะคะ
ครับผม
คือแทนตัว M249 นะคะ
อ่า
ทางกองทัพเนี่ยเขาก็ให้ชื่อตัวเนี้ยว่า M250 ก็เป็นรุ่นต่อกันเลยเนาะคุณปิง
ใช่ครับ ที่จริงก็ชื่อ LMG นั่นแหละครับในบริษัท SIG เนาะ
ค่ะ
เรียกว่า LMG ซึ่งพอตัวที่เอามาโชว์ในบ้านเราเนี่ยเขาก็ใช้กระสุนขนาด 762 ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะเข้ากับบริบทของบ้านเรามากกว่านะครับ
ก็สำหรับพวกปืนกลเบานะคะ ส่วนใหญ่คือเขาก็ไว้ติดตั้งพวกบนยานพาหนะเนาะก็คือเป็นเหมือนแบบตั้งป้อมอะแล้วปัจจุบันอะในประเทศไทยก็มีตำรวจน้ำนะคะ
อ่าครับ อ่า
ที่เลือกเข้าไปใช้ในหน่วยงานเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ก็เอาไปติดบนเรือนะครับ
คือข้อดีของ LMG ที่ทางซิกพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเขาใส่ใจในเรื่องของน้ำหนักทุกคน คือเมื่อก่อนน่ะปืนกลเบาแบบเนี้ยมันต้องแบบโหยกกัน2คนน่ะ
อ่าใช่
อันนี้คือ
อันเนี้ย คือขนาดว่าผมตัวไม่ใหญ่นะ คือผมสามารถถือได้อะ
ถือยิงได้เลย
ถือยิงได้นะฮะ ถือยิงได้แบบนี้
ค่ะ
อันนี้คือซองกระสุน 50 นัดเนาะทุกคน
ใช่ คือชอบซองกระสุนมากเลยนะคะ นี่เป็นกระสุนสายนะทุกคน แล้วซองกระสุนนี่ก็คือแบบเนี่ยเป็นกล่องแบบนี้นะ แล้วก็คือแบบสามารถที่จะใช้เป็น ambi ปลดได้ เปลี่ยนกระสุนได้แบบง่ายมาก
ครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าลำกล้องร้อนก็ swap ลำกล้องนะครับ เป็นมาตรฐานของปืนกลติดรถถังอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ สามารถเปลี่ยนขนาดกระสุนได้ด้วยเป็น 762 6.5 6.8 นะครับ ได้หมดเลย น่าสนใจนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองยิงตัวนี้กันนะฮะ
งานเนี่ยเขาก็จะเริ่มจากการที่เจ้าหน้าที่จากทาง Sig Sauer ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คือบรรยายสาธิตนะคะ วิธีการใช้งานปืนที่เขานำมาวันนี้นะคะ รวมถึงอุปกรณ์เสริมหลาย ๆ อย่างเลย โดยที่ผู้รับฟังบรรยายนะคะ ก็จะเป็นหน่วยงานราชการต่าง ๆ ที่ทาง Sig Sauer เชิญมา
Sig Sauer are the primary provider.
วันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราเล่นเกมอีกแจกอีกเดี๋ยวได้โอเมริกานะครับถามเขาได้ ถ่ายรูปอย่างไรก็ตามนะครับบริษัทที่เทค
โอเคครับก็เดี๋ยวให้เคนนี่นะครับอธิบายฟีเจอร์ให้ฟังนะครับว่า MCX
ครับ
มีอะไรใหม่ๆบ้างโอเคเคนนี่
ไว้ใน
what is the main feature?
Using suppressor systems with a gas system,
ทุกท่านนะครับ
อ่ะฮะ
you get high wear parts of your upper. So the high wear parts would be your cam path.
ผู้ได้ใช้นะ ครับมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ก็คือชิ้นส่วนที่มันจะสึกหรอเร็วที่สุดนะเวลาใส่ suppressor เนี่ย
นะครับมีส่วนร่วมในการ
คือช่วงเนี้ยฮะ
สอดดูแลคณะกรรมการต่างๆนะครับ
แก๊สมันจะเข้ามานะแล้วก็ตัว cam pin,
วันนี้ท่านได้เห็น
right, cam pin
Yep.
will scratch this one.
ขีดความ สามารถของบริษัท
So this is a high wear
Sig Sauer เรานะครับ
อ่าฮะ
part of an M4 M16 AR style rifle.
ในฝากทุกท่านนะครับทุกหน่วยเลย ครับ
So we've done that with a replaceable
ทบเรานะครับทั้งทบทั้งตำรวจนะครับ
high steel
ไปกรมกระทรวง
cam path insert.
ก็คือส่วนเนี้ยเขาจะใส่เหล็กเข้าไปนะมัน
มหาดไทยนะครับกรมกระสุนพิเศษฝากด้วยนะครับ
สามารถทำให้เราถอดเปลี่ยนได้
กระทรวงมหาดไทย
ก็คือตรงเนี้ยหลาย
ก็มีชุดปฏิบัติการของเขานะครับ
ๆ คนก็สงสัยนะว่ามันเป็นอะไรนะอันนี้คือส่วนที่จะเสียดสีกับตัว cam pin
ก็มี ค่ายฝึกมีอาวุธพิเศษให้เขาไรเฟิลเรามีใช้มีตำรวจใช้กำลัง
ด้านนี้นะครับ แล้วทำให้สามารถเปลี่ยนได้นะครับ
Other features, we have a steel reinforced replaceable feed
อย่าง feed ramp
ค่ายเพชรมีค่ายเพชรที่เรามี M4 ขาย
ramp as well, which gives us more life out of the upper.
กระสุนเป็นกระสุน จริง
So different ammunition types.
แล้วก็
ยิงไปก็จะ
ในส่วนของ feed ramp นะครับก็เป็นเหล็กนะครับก็สามารถทนต่อพวกกระสุน M855 แล้วก็พวกหัวกระสุนทังสเตนทั้งหลายที่จะกระแทกกับ
รองเท้าหลุดไปหมดนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ข้าราชการทุกท่านนะครับได้มี
feed ramp เนี่ยก็สามารถทนได้นะครับ
ได้มี อำนาจในการ ตัดสินใจ
And this one, I like this one.
ในการ
Yep, so another high wear part is where the charging handle is.
ดูแลนะครับ หรือใช้อาวุธ ของเราฝากด้วย
On standard M4, M16 style, it's just one part, it's aluminum on aluminum.
ฝากทุกท่านด้วย มีท่านได้เห็นแน่นอนได้ เห็น
This is aluminum on steel.
ความสามารถท่านได้ดูแล้ว
So we have an
ข้อดีนะครับ
Yeah.
ambi hook.
อาวุธ generation ใหม่นะครับ
ก็จะเป็นส่วนที่ไอตัวคันรั้งเนี่ยจะไปเกาะฮะเขาเลยต่อ
ทุกอย่างที่ผลิตมาในนี้นะครับเป็น generation ใหม่โลกยุคใหม่ในปัจจุบันนะครับ
เป็นสลักเหล็กเข้าไปเลยนะ ไอตัว คันรั้งที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยก็จะทำให้เหล็กเนี่ย
สร้างมา อำนวยความสะดวกแก่ผู้ยิงนะครับ
ไม่สึกหรอนะครับ คือถ้าอย่างปัญหาที่เจอกันใน M16 เก่าๆเนี่ยไอคันรั้งมันจะไม่เกาะกับ
สิ่งที่อาวุธ generation เดิมๆที่
upper แล้วนะฮะ
มนุษย์โลกเราได้สร้างขึ้นมาที่มันมีข้อผิดพลาด
So we have an ambi hook system which locks in two steel pins which are replaceable.
Sig Sauer เรา เอาสิ่งเหล่านี้ แก้ไข ปรับอาวุธเป็นอาวุธ
This one is
So there's less wear and tear.
generation ใหม่
very very good feature.
Yep, so there's less wear and tear on the system there.
ทุกท่านถ่ายรูปได้เลยนะครับไม่ อะไร เป็นชั้นความลับ
Barrel clamp,
อือฮะ
again, steel clamp,
สามารถถ่ายรูปได้ถ่ายรูปส่วนตัวก็ถือได้แคปได้เอาเลยนะครับ
holds the barrel in place.
แล้วก็เป็นระบบที่สามารถสับเปลี่ยนลำกล้องได้ด้วยตัวเองนะครับทำได้เร็วมากภายใน1
เต็มที่
นาทีเองนะฮะ
Other features we have the polymer
หยุดสักครู่นะครับหยุดสัก ครู่เราจะเชิญท่านทุกท่านซ้าย
forward assist and deflector.
สุดของท่านนะ
So this is removable, replaceable.
ด้านซ้ายสุดก็จะ
So if this becomes damaged on a drop,
เป็นบูธ Sig Sauer นะครับบริษัท
Yeah
Sig
this part is designed to break, and then we can remove it.
ดูได้ Taser มีกล้องมี Streamlight นะ
It's not going to damage the gun. The operator can still function the gun.
ครับมี Streamlight ครับอย่างพัฒนาทำงานร่วมกันนะครับ
แล้วก็ forward assist นะครับเป็นโพลิเมอร์ ถามว่าทำไมต้องเป็นโพลิเมอร์เพราะว่าในการตกกระแทกเนี่ยเขาก็ทำให้โพลิเมอร์เนี่ยรับแรงกระแทกไปนะครับ
ครู่เดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้ก็11 โมงกว่านะครับ 11 โมงกว่า ในระหว่าง นี้นะครับขอเชิญทุกท่านอยู่กับอาวุธของเรานะครับด้าน
ส่วนนี้จะหักได้ไม่เป็นไรนะปืนยังใช้งานได้โอเค thank you very much.
Yep, okay.
ใหม่
อันนี้เคยเห็นปืนแบบนี้มาก่อนไหมคะ
ระหว่าง
เคยยิงไหม
อืมไม่เคยยิงครับแต่เคยยิงปืน
ว้าว
machine gun มาก่อนแต่สำหรับตัวนี้ยังไม่เคยฮะ
วันนี้ก็จะได้มา test เนาะ ตั้ง
ครับผม
รุ่น 308
ใจมาตัวนี้เลยไหมคะ
จริงๆมาดูหลายตัวเลยทั้งเป็น Spear MCX แล้วก็ไฮไลท์ก็เป็นตัวนี้ด้วย
ค่ะ แต่ว่าทอนี่มีสิทธิ์ว่าจะเอาไปติดอะไรได้บ้างคะ ถ้าเกิดปืนกลเราแบบนี้
คือภารกิจทอส่วนใหญ่ก็น่าจะใช้เป็นปืนกลมือนะครับ MG ส่วนใหญ่แต่
ค่ะ อาจจะเป็นฝั่งนู้น
ใช่ครับแต่ตัวเนี้ยก็ผมคิดว่าน่าจะติดพวกเฮลิคอปเตอร์ได้นะจริงๆแล้วติด
ค่ะ
เป็นแบบ machine เป็น air gunner ใช้บนเครื่อง ครับประมาณนี้
ก็วันนี้ก็เดี๋ยวมาลอง test ดูแล้วก็เดี๋ยวก็ไปบอกต่อเพื่อนๆพี่ๆนะคะในหน่วยกันเนาะว่าเรามา
ครับผม
test แล้วแบบเป็นยังไง ขอเริ่มแนะนำ station ก่อนนะคะสำหรับช่วงบ่ายเนี่ยก็คือ set up ไว้เริ่มตั้งแต่ปืนพกสั้นนะคะ P320 M17 M18 แล้วก็กระสุนที่ใช้นะคะ กระสุน 365 นะคะ 115 เกรน อันนี้ยิงได้ทุกปืนนะทุกคนที่เป็น 9 มม ไม่ใช่ยิงได้แค่ P365 นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู station ถัดไป กระสุนเยอะมากเลยนะคะสำหรับ station นี้ก็คือ 5.56 นะคะ กระสุนที่เขาใช้เป็นกระสุนของทาง Sig Sauer เองนะคะ น้ำหนักหัว 77 เกรนแน่นอนว่าปืนที่จะใช้ทดสอบนะคะ ก็คือ MCX LT พร้อมแล้วทุกคน ตรงนี้นะคะ ปืนที่จะทดสอบก็จะมีตัว MCX Spear นะคะ แล้วก็ตัว Sig Sauer Cross และสุดท้ายนะคะ ที่ทุกคนรอคอยกันก็คือตัวปืนกลนะคะ ก็จะเป็นตัว LMG ให้ดูกระสุนก่อน กระสุนที่เขาให้มา <laughs> มาเป็นกระสุนสายเลยเนาะก็มันเป็นปืนกลเนาะเขาก็จะยิงกระสุนสายแบบนี้นะคะ
มาครับ ถึงตาผมแล้วนะครับ LMG นะฮะ ก็เหมือนเขาจะให้คนละ5 นัดนะฮะ เดี๋ยวจะลองยิงแบบ full auto แล้วกัน
20 เมตร
อ่าฮะ
ด้วยปืนสั้น
วิธีใส่กระสุนนะครับก็ใส่สายพานแล้วก็ดันเข้าไปนะฮะโอเคแค่นี้
โอ้โหปพยิงยับบอกไม่ง่ายนี่
ปิด and then do I have to charge?
ยิงยับเลยนะครับ
No. อ่ะโอเคครับพร้อมแล้ว ลองยิงดูนะครับ Yeah ยิงแบบ full auto นะฮะ
ในตอนนี้นะครับกระสุนสั้นเนี่ยมันเป็นกระสุน
โอ้
ภาษาเราเรียกลูกจริง ลูกจริงเนี่ยมันไม่ได้ความเร็วต่ำแบบ ลูกซองที่เราซื้อตามตลาดโอเคไหม
เนี่ยโอเคคือต้องบอกว่า
คือลูกจริงไง
recoil ไม่ต่างจาก 556 เลยทุกคน
ที่ความเร็วมันจัดขนาดเนี้ย
เบามาก
การไต่อากาศมันจะอยู่
นะฮะสุดยอดมาก
ที่
ลองดูคุณโมบ้างนะครับ ผู้หญิงยิงปืนกลสายพาน เป็นไงบ้าง
ที่ได้รับอนุญาตจากกลาโหมให้นำเข้ามาเพื่อให้ทุกคนทดสอบนะครับ
อ๋อ โอเคเป็นโหมด Full Auto บ้างนะ
ไม่ว่าจะเป็นกระสุนลูก
โอเค
ทุกท่านทิ้งไว้ที่นี่นะครับ
ดูนุ่มมากอ่ะขนาดผู้หญิงยิงนะ
Save
คนบอกเอ้ยเดี๋ยวขอสาย
แล้วก็
ปืนคนใหม่ขอกลับไปเป็นที่ระทึกสักที
เป็นยังไงครับ
คือไม่รู้ว่าลูกออกไปแล้วด้วยซ้ำทุกคนคือนัดแรกนัดสองตอนแรกนึกว่าลูกแบบเฮ้ยไม่เข้าหรือเปล่า
เออที่ได้รับ
อ่า
ลองอีกนัดหนึ่งเป๊ะ
อนุญาต ให้นำเข้ามาเพื่อการทดสอบ
ไม่รู้สึกอะไรเลยบอกเลย
อู้คือต้องบอกงี้ไม่เตะเลย ผมว่าเมื่อกี้ที่คุณปิงบอกว่าเตะเหมือน56อ่ะ ผมว่าน้อยกว่า เราเห็นในซูมว่ากล้องอ่ะ มันอยู่แบบในกลุ่มเดียวเลย
เรา
อันนี้ตัว MCX LT นะคะ
น้องโมยิงก่อน เดี๋ยวปอกโดนน้องเขา
คือผู้หญิงยิงสบายมากอะ
นุ่มอยู่นะ อันนี้เปลี่ยนโหมด full ก็คือถอยหลัง โอเค เดี๋ยวลองดูนะคะ
Full auto ครับ
โอ้ กลับมาที่อันนี้ semi นะคะ โอเค save มาคุณปิงลอง
ลอง test ดูนะ โอ้ปืนกั้นกระทุงนี่มันยิงง่ายมาก
ปืนสั้น เมตรนะครับ
ก็ต้องบอกว่า ปืนระบบกั้นกระทุ้งเนี่ยข้อดีคือมัน recoil ต่ำมากนะครับแล้วก็ firing rate เนี่ยสูงมากนะครับเป็น short stroke
Full auto เมื่อกี้นะคุณปิงคือรู้สึกว่ามันคุมอยู่นะแต่ว่าลูกหมดไวมากเลย
สุดยอด คุมอยู่คุมอยู่
เราก็เลยแบบลอง
ใช่ใช่
semi ไปเรื่อยๆ เพื่อดู operate ปืนเนาะ
ครับผม วิธี cool down สไตล์ Sig Sauer นะครับ พอยิงมากๆมันจะ heat นะครับ suppressor ต้องราดน้ำนะครับ อันนี้ก็มาแวะเต็นท์ MCX Spear 762 กับเราพี่ๆสื่อนะครับมีคุณปั้น
ตอนนี้ก็เต็นท์ที่หนึ่ง พิบ challenge อยู่นะครับเป็น challenge กระชับมิตร
พี่กวปนะครับผม
ใกล้ถึงคิวเราแล้วนะคะ เป็นคิวถัดไปมาลอง
Impact โดนแล้วครับ
Impact ไม่โดนครับ ไม่โดนครับ โอเค โดนฮิตหนึ่งนะฮะ จากสา เสียปืนนะครับ
เรียบร้อยปืนเคลียร์ค่ะ ให้คุณยิงเสร็จก่อนเรามารีวิว feeling กันนะ
ยิงสุดท้ายใช่ไหมครับ Impact
แค่
โอเค
เดี๋ยว
สำหรับ recoil ทุกคนกระแทกไหลพอสมควรนะ เมื่อกี้ที่คือยิงไปนี่ แต่มันแบบเป็น feeling ที่เราไม่เคยได้รับมาก่อนนะคะ ดีเลยแล้วก็ใช้กล้องเล็งของทาง SIG เนาะ6 เท่ายิง 200 เมตรสบายๆเลยแต่นัดสุดท้ายของโมเหมือนจะไม่ค้างโบเนาะเพราะว่าอาจจะประทับไม่
เดี๋ยวเรา คุณสอบสวนคดีพิเศษ เจอกับทีม
ประทับไม่
แน่นนะคะ
ร่วมค่ายนเรศวรนะครับ
แน่นนะครับ มาดูลีลาที่
พบกับคดีพิเศษ
กวปบ้างนะครับ
เสียงมันหนักแน่นมาก
ขอสัมภาษณ์นะครับเป็นไงบ้างครับความรู้สึก
ใช้ได้เลยครับตึ๊บเดียว
ตึ๊บดี ก็เดี๋ยวลองตัว suppressor ของ SIG นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยเป็นห้องๆนะทุกคน อันนี้คือไทเทเนียม thin นะทุกคน
ค่ะ
คือเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เขาทำ suppressor ในสมัยนี้นะครับ ลองดูว่าเสียงจะเงียบประมาณไหน
คือมันสามารถปรับสั้นยาวได้ด้วยเนาะอันนี้
ใช่ ไม่ต้องใส่หูเลยนะ ลองดู test ดูนะครับ
เสียงเพจยังดังกว่าอีกคุณปิง
โอ้โห แล้วแบบกลุ่มแม่งโคตรดี แจ่มมากทุกคน สุดยอดตัวนี้ เข้าประจำการหน่วยไหนเนี่ย บอกผมนะ ขอไป test อีกรอบ
บอกตรงๆเลยว่ามายิงปืนพกสั้นเป็น station สุดท้ายนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ยังไม่น่าสนใจเท่ากระบอกอื่นเนาะ ไม่โดนไม่เป็นไร แต่จะบอกว่าชอบสุดในงานเลยทุกคนคือโอ้โห เสียงมันเบามากเมื่อกี้ยิงอ่ะคือได้ยินคนอื่นยิงโดนเพจอ่ะมัน เสียงเพจยังดังกว่าเสียงที่ใส่ suppressor อีก ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมที่ว้าวมาก งานก็จบแล้วนะทุกคนคือใน part ของการยิงเนี่ยก็ตอนนี้ก็ห้ามยิงแล้วทุกสถานีนะคะโหทุกคนเห็นไหมเลอะทั้งตัวเลยอ่ะ
ครับ ก็ถือว่าวันนี้เต็มอิ่มนะทุกคนได้มาเห็นประสิทธิภาพปืน
คือ
SIG หลาย ๆ รุ่นเนี่ย ต้องบอกว่าเทคโนโลยีเขาล้ำมากนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะผมทึ่งที่สุดก็คือตัว LMG เนี่ย เป็นลูก 762 ที่ recoil เอาบอกตรงๆว่าเผลอๆ 9 มม ด้วยซ้ำเนาะเผลอๆใกล้ๆ
ใช่
9 เลย
คือแทนที่น้ำหนักเบาอ่ะมันจะแบบ recoil น่าจะเยอะเนาะกลายเป็นว่าเราก็
recoil ต่ำมาก
ต่ำจนงงเลย
ว้าวมากครับ แล้วก็ปืนตระกูลอย่าง LT หรือว่า Spear เนี่ยที่เป็นก้านกระทุงทั้งหมดก็ถือว่า performance ดีนะ
ใช่ค่ะ
ยิงกันวันเนี้ยอย่างตัว LT เนี่ยยิงกันร่วม 3,000 กว่านัดนะ เชื่อไหมทุกคนไม่มีติดขัดเลย โหดมากนะฮะ
หลายคนอ่ะบอกว่า เอ้ย แพลตฟอร์ม 5.56 เนี่ยก็คงเหมือน AR15 นะ โมบอกเลยว่าแตกต่างนะ
ครับ
คือโมยิง MCX ที่เป็นลำสั้นมาเยอะ ตอนนั้นโมรู้สึกว่า recoil มันเยอะแล้วแก๊สมันเข้าหน้า แต่บอกตรงนะว่าสเปคที่มันมาพลเรือนครอบครองได้อะมันค่อนข้างที่จะไม่สมบูรณ์แบบ
Under spec นิดนึง
ใช่ แล้วพอเรามายิง
สเปคกองทัพเนี่ย
ลำยาวที่แบบกระสุน operate ได้เต็มที่แก๊สเผาไหม้หมดอะคือมันดีมากดีกว่าพวกแพลตฟอร์ม AR15 โม confirm
โอเคครับทุกคนก็วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ขอบคุณบริษัทฟิกเทคประเทศไทยอีกครั้งครับ บ๊ายบายครับ